เสียงนกร้อง สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันอีกแล้วในสวนเราเนาะ วันนี้ออก เออ ใช่ๆ วันนี้ออกมาอยู่หลังบ้านเนาะ เพราะว่า สัญญาณดีหน่อยเนาะ หน้าบ้านเวลาขึ้นไลฟ์แล้วชอบหลุด มาเด้อจ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อจ้ะ วันนี้เราจะมากินเสาวรสพร้อมให้อาหารปลาดุก กินเสาวรสก่อน เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาดุกน้อยเนาะ มา ใครยังไม่ได้กินข้าว กินเสาวรสกัน <laughs> พร้อมพูดคุยทักทาย เพื่อเปิดค่าการมองเห็นยืนยันกับทางระบบนิดหนึ่งเนาะ ไลฟ์สดช่วงนี้รู้สึกว่าจะเงียบเหงาเหงาหงอยนะคะทุกคนจ้า ปึ๊บ นี่ ลูกนี้สีน่ากินมาก ป้ายาก็จะกินแบบอย่างนี้เลยเด้อทุกคน กินแบบสดๆ แบบนี้เลย ไม่มีการ โอ้ย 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 ไหล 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 ไม่มีการใส่อะไรทั้งนั้นเนาะ ไม่มีการใส่น้ำปลา กินแบบนี่แหละ วันนี้ได้แค่สองลูกทุกคน คือยังไม่สุกกะบ่จัก คือไม่เห็นหล่นกะบ่จัก คือยังไม่แก่กะบุ แก่นะเขาแก่แล้วแหละ แต่เขายังไม่ถึงเวลาร่วงเนาะ โอ้ <laughs> กินเช้าๆ ช่วงท้องว่างเนาะ สวัสดี 1 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ กินตอนว่างๆ ระบบขับถ่ายจะได้ดีเนาะ เสาวรส ใครกินไม่ได้ก็ใส่น้ำปลาเอาเนาะ ก็น้ำตาล ช่วยได้ สวัสดี 1 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ วันนี้มานั่งพูดนั่งคุยโดยเฉพาะ ไม่เดินไปไหนหรอก เมื่อยเดิน เดิน เดินมากก็สัญญาณหลุด สัญญาณไม่ค่อยดี สวัสดี 2 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วก็มากินก็มากินนำกันเด้อ สวัสดี 4 ล้านดวงตาจ้า มาจากเสาวรสแซ่บๆ วันนี้ได้สองลูกสามลูกหน่อยๆ เนาะ เขาหล่น ลูกใหญ่ๆ ยังไม่ทันหล่นเลย ยังไม่แก่ไงก็ไม่รู้ ปล่อยให้เขาหล่นเองจ้ะ สวัสดีทั้ง 9 ล้านดวงตา อุ้ย สวัสดี 11 ล้านดวงตานะจ๊ะ สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อจ้ะ วันนี้ก็วันจันทร์เนาะ วันทำงานของใครหลายๆ คน ส่งกำลังใจให้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สู้ๆ ไปนำกัน สวัสดี 11 ล้านดวงตานะจ๊ะ สวัสดีจ้า ใครไม่เข้า ใครไม่ลงมาทักทายก็อยู่บนนั่นแหละ ไม่หนาวก็ได้ สวัสดีนะจ๊ะทุกคน มา ลูกที่สอง วันนี้ได้ประมาณสามลูก ได้ลูกละขนาดนี้แหละ ลูกน้อยๆ เนาะ เพราะว่าลูกใหญ่ก็ยังไม่หล่น น่าจะยังไม่เต็มที่ เราจะไม่เก็บไปบ่มอีก เราจะไว้ให้เขาหล่นเองอย่างงี้ จึงจะกินแซ่บเนาะ หวาน สวัสดีทั้ง 13 ล้านดวงตานะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน กราบงามๆ จ้า ทั้ง 13 ล้านดวงตาเนาะจ๊ะเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เนาะ ใครไม่สะดวกลงมาทักทายก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะจ๊ะเนาะ ที่เขาแวะเข้ามา แวบๆ เข้ามาก็ไม่เป็นไรเด้อจ้า ขอบคุณกำลังใจที่ดีๆ มีให้กันตลอดเนาะจ๊ะเนาะ เอาแบบฉ่ำๆ ไปเลยเนี่ย ถ้าเขาหล่นเองเนื้อเขาจะประมาณนี้ อุ้ย นี่ทุกคน อร่อย แซ่บเวอร์ แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะ บางคนก็บอกว่า โอ้ กินได้ทุกวันแท้ยายคนนี้ กินได้ทุกวัน ถ้าเขาหล่นให้ทุกวันเนาะ แต่เผอิญว่าวันนี้หล่นน้อย เลยได้กินน้อย แล้วก็ได้ลูกน้อยๆ ด้วย ก็แซ่บคือเก่า เชื่อไหมทุกคน ป้ายามานั่งอยู่ในสวนนะ บางทีเขายังไม่ตื่นเขาดิ อันนี้ไม่ตื่นกันเด้เนาะ เราก็มาเข้ามาทุกวันทุกวัน มานั่งเว้าแป๊บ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  เขาก็จะสงสัยยายคนนี้มาบ่นอะไรอยู่ในสวน <laughs> บ่นกับโทรศัพท์ บ่นไปก็หัวเราะไป เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง <laughs> โอ้ อันนี้คำเดียวทุกคน ช้อนใหญ่เนาะ คำเดียวไปเลย หล่นอีกวะ เสียดายดิ <laughs> วิ ใครกดเลิฟให้น่ะ ขอบคุณมากๆ นะจ๊ะ ใครกดเลิฟให้อ่ะ ใครกดไลค์ให้น่ะ มาอันนี้จำได้เดี๋ยวป้ายาจำได้แล้วเด้นี่ ป้ายาเก่งแล้วเด้นี่ ขาเลาะ <laughs> ใช่ไหม ทักถูกไหม ถูกนะเนี่ย สวัสดี 9 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วมาเด้อ กินเสาวรส กินเสาวรสไหมคะ อยากรู้ว่าเนี่ยอะไรลูกน้อยน่ะ เนี่ย ลูกแค่นี้เลยหล่น ก็เลย พอเขาหล่นเองเนื้อเขาก็จะไปอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง สวัสดีทั้ง 13 ล้านดวงตานะจ๊ะ โอ้ ขาเลาะพาคนมา <laughs> พาลมบนมาใช่ไหม <laughs> มาตามฤดูดูดเลย สวัสดี 15 ล้านดวงตานะจ๊ะ กราบงามๆ เลยจ้า 15 ล้าน อุ้ย 17 ล้านดวงตาแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะทุกคนจ้ะ มาเอาเสาวรส <laughs> ขาเลาะ ป้ายาอยากบอกว่าวันนี้น่ะ หล่นลูกละแค่นี้น่ะ ลูกใหญ่ๆ ก็ไม่หล่น หนาวบ่ ถามว่าหนาวไหม หนาวแต่ว่าหนาวไม่เท่าวันแรกเนาะวันแรกจะเย็นกว่านี้ วันนี้ค่อนข้างจะ หนาวแต่ว่าไม่เย็นน่ะ อากาศกำลังดีว่างั้นเถอะไป เอาเสาวรสเดี๋ยวป้ายาก็จะเลาะไปดูหน่อไม้อีก เอาไว้ไปแกง ถ้าออกรอบนี้ก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะจะเก็บไว้แกงแล้วเพราะว่าเขาเริ่มจะ หมดฤดูเนาะ เว้นแต่เราจะรดน้ำให้เขาแต่ก็ได้กินเรื่อยๆเลยของป้ายานะจะเป็นแหนงมากกว่าเนาะออกเขาเนี่ยก็จะเป็นแหนงๆรอบนี้กินเสาวรสไปก่อนนะจ๊ะกินเช้าๆท้องว่างๆระบบขับถ่ายดีมาก กินทุกวันนี่สุดยอดเลย ไม่ต้องพึ่งยา แซ่บ ไม่ต้องใส่อะไรเลยอะ ป้ายากินอะ คุณป้ายาสวัสดีครับ <laughs> นี่แหละงงละใครล่ะเขานี่ <laughs> บอกชื่อด้วยเด้อทุกคนป้ายาอ่านอังกฤษไม่ออก <laughs> ชื่ออะไรก็บ่จัก ชื่ออะไรอะสวัสดีครับอะ ขาเลาะไปให้ป้ายาเบิ่งดู <laughs> ป้ายาอ่านไม่ออกแหมเขาต้องรู้จักเราแน่เลยเนาะ อะไร <laughs> งงไหม <laughs> ใครก็บ่จัก ตามขาเลาะมา อ๋อ ตามขาเลาะมา มารถอะไรกัน <laughs> มารถอะไรกัน รถมอไซค์หรือรถ เขาเรียกอะไรนะ รถด่วนเนาะ เป็นรถด่วนเก่าๆนะ <laughs> ตามขาเลาะมา ตามมาจากไหนอ่ะ ตามกันมาจากไหน ขาเลาะไม่เห็นบ่ มาเอาโบแดงเหรอ เขาไม่เรียกโบนะจ๊ะเนี่ย เขาเรียกดอก ดอกใหญ่เบ้อร่า เสียดายแต่ไม่ใช่สีเหลืองไงแหละเนาะ ดอกใหญ่เบ้อร่านะจ๊ะเนี่ย จะดอกธรรมดา ใครอะขาเลาะป้ายาคือไม่รู้จักชื่อเขาอะ ภาษาอังกฤษป้ายาอ่านไม่ออก ใครอะ บอกเบิ่งดู ขาเลาะลงแล้วบ่ คือเห็นแวบๆ คือเห็นแวบๆอยู่บนเวที ลงแล้วเหรอจ๊ะ ฮะ คือลงเร็วแถะ กินอีกก่อน วันนี้ได้หล่นน้อยเนาะ หล่นลูกน้อยแล้วก็หล่นน้อยด้วยสามลูก แต่ลูกมีแต่ลูกน้อยๆ ไม่พออิ่มป้ายาเลย ถ้าป้ายาลูกใหญ่นะสองลูกเสาวรสอะ ลูกใหญ่ๆอยู่บนหัวเนี่ยมันไม่ยอมหล่นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไปไหนหมดละหล่นหมดละนู่นแล้วลูกมุมๆไม่ยอมร่วง คราวนี้ก็หล่นแต่ลูกน้อยๆดีเนี่ยสามลูกแล้วยังไม่พอครึ่งท้องเลย กินแบบสดๆไปเลยจ้าไม่ต้องใส่อะไร มันสุกแล้วเนาะมันหล่น มันลืมต้นเลยแหละ เนื้อนิดเดียวเอง จะแบ่งขาเลาะก็ไม่พอกิน <laughs> คนละคำก็ได้มา โอ้ โอ้แกะไม่ได้ น้ำไหล เอามา คนละคำ ช่ำๆไปเลย หมดแล้ว รอให้เขาหล่น ป้ายาทำสวนมีผักเยอะ <laughs> ตกลงคุยกันสองคนใช่ไหม ชื่ออะไรไม่บอกป้ายาเดี๋ยวป้ายาจะรู้จักไหมเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะ คุณ ภาษาอังกฤษเด้อ คุณยู <laughs> เก่งไหม อ่านอังกฤษออกด้วย คุณยู ไม่บอกชื่อก็เรียกอย่างนี้แล้ว เนาะใครมาไม่บอกชื่อเรียกภาษาอังกฤษตัวหนา วันไหนขาเลาะเปลี่ยนโปรไฟล์มาก็จะเป็น คุณซี <laughs> ป้ายาก็จะเรียกอย่างนี้แหละบอกว่าป้ายาอ่านอังกฤษไม่ออก ชัดชัยครับอ๋อ <laughs> ตามขาเลาะมาใช่ไหม <laughs> ขี่รถอะไรกันมา จะพาเดินเลาะดูสวรสก็เดินเดินไปสัญญาณหาย เออ สัญญาณไม่ค่อยดีเลย ขยันน่ารักจ้า อีไผ่ล่ะ ป้ายานี่ ป้ายาหรือขาเลาะ <laughs> ป้ายาหรือขาเลาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขยันแล้วแหละขาเลาะเมื่อย ทำอะไรไม่ค่อยไหวแล้ว วันไหน เมื่อคืนว่าไปจับปูกับพ่อบ้าน <laughs> ไปจับปูโอ้ยเดินเกือบไม่ถึงบ้านขาเลาะพูนอะไปหัวนาไปนู่นอะ เดินเกือบไม่ถึงบ้านเดินพอมาถึงบ้านแล้วทำไงรู้ไหม ดึกขี้โคลนเนาะ ก็กิน ยาไปแล้วก็ให้พ่อบ้านนวดขาขาข้างหนึ่งมันดึกขี้โคลนมันจมขี้ตมแล้วมันดึงไม่ขึ้นพอดึงขึ้นแล้วมันปวดขาเกือบเดินไม่ถึงบ้านพากันเดินไปนู่นน่ะ แล้วก็ปูน่ะดันไปออกกลางคืน กลางวันเนี่ยไปเลาะดูแล้วมันไม่มีเนาะ พอกลางคืนไปเนี่ยโอ้ นั่งซาเล้งมาครับ <laughs> เออเขาท่าไม่เปลืองน้ำมันดีเนาะ <laughs> บัดทีเนี่ยกระปูน่ะก็ออกยามกลางคืน มันเหม็นแนวไหม เออเราวันหลังไม่ได้พาไปจับหอยขาเลาะ หอยหลายหลายหอยเชอรี่เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยหอยหลายเดี๋ยววันหลังไปจับหอยกันดีกว่า ไปจับปูตรงไปกลางคืนหูปวดขาเดินมาไม่ถึงบ้าน พอมาถึงตรงนี้ตรงสะโพกมาหาขาใหญ่เนี่ย มันปวด <laughs> ก็นี่เดือดร้อนติอะใครอยากให้ไปพ่อบ้าน นวดเลยจ้ะนวดเลยปวดขา ตื่นเช้ามาเกือบลุกไม่ขึ้น โอ้คัก มันใส่บูทยาวเลยใช่ไหม แล้วมันเป็นน้ำแช่นานแล้วดินน่ะมันล่ม พอเวลาเราเดินไปบูทยาวมันก็ลากพอแรง <laughs> ตกบุ้มลงไป โอ้โห พอก็เลยบอกว่า พอเด้อใครอยากกิน อีปูมาเก็บเอง <laughs> ไม่ไปด้วยแล้วว่ะ เดินไม่ถึงบ้านแหมโอ้ยพ่อบ้านบอกไหวไหม ถ้าไม่ไหวนั่งรอถนนเดี๋ยวไปเอารถมารับ <laughs> ไม่ใช่เรื่องเนาะปูมันดันออกกลางคืนอู้หลายค่ะเลาะขนาดจับกันแป๊บเดียวนั่นน่ะ ได้ตั้งหลาย แต่มันไม่ตัวใหญ่เนาะมันตัวขนาดนิ้วโป้มือ ถ้าว่าเป็นสมัยเด็กน้อย อยู่กับพ่อกับแม่นะค่ะเลาะป้ายาอยากจะบอกว่าป้ายาจีกกินเลย <laughs> ตอนเด็กน้อยน่ะเออจับได้ตัวขนาดนี้แหละคันนิ้วโป้มือกำลังกินเลย เป็นเด็กน้อยเนาะจีกเลย แล้วก็เอาขาเอาแข้งเขาออกกินดิบๆเลยอะ <laughs> ตลกไหมล่ะ บางทีก็เอามาใส่ส้มตำนะตัวขนาดนี้กำลังใส่ส้มตำเลย ปูตัวน้อย ดองมันไม่มีเนื้อเนาะตำสดๆอะ จีกใส่ส้มตำใส่มะกอก โอ้ยแซ่บใครเคยกินไหมป้ายากินมาหมด <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่ายังไงอะป้ายาขึ้นไม่นานเนาะแค่15 นาทีก็พอเด้อเออ วันนั้นนั่งโอ้โหนั่งคุยกับขาเลาะไหลยาวเลยจ้ะครึ่งชั่วโมงไปเลยโหยาวเกินโพดโพ <laughs> ครึ่งชั่วโมงเลยนะเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตดูตรงนี้ก่อนเด้อโอเคป้ายาจะเป็นแบบว่า ไม่ใส่เสื้อให้ใครเด้อใครมาไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาป้ายาไม่ใส่ให้ดอกเด้อเพราะว่าป้ายาใส่ไม่เป็นแล้วลืม <laughs> เรื่องของเรื่องคือลืม ลืมไปแล้วไม่ต้องให้กดเด้อถ้ากดตกเวทีแน่นอน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องอยากใส่เสื้อนะใครหนาวก็ไม่ต้องบอกนะเงียบไว้เดี๋ยวไว้ให้ไปทบทวนความหลังก่อนจังจะจำได้จังจะมาใส่ให้วันนี้ไม่ใส่ดอกใส่ไม่เป็นลืม ลืมไปแล้วเด้อขึ้นวันแรกหายไปนานเนาะขึ้นวันแรก หาหม่องขึ้นไม่มี ขึ้นมานั่งพูดแล้ว ได้เวลาจะลงหาบ่อนลงไม่เจอ <laughs> เอ้า ก็เลยบอก เอ้าแล้วจะนั่งค้างอยู่นี่บ่นั่ง หาตรงไหนว่าบ่อนลง เขาเปลี่ยนใหม่เนาะเขาเปลี่ยนใหม่หมดปุ่มที่เราเคยลงอะนะหาไม่เจอ เอ้าทำไงล่ะคราวนี้มันก็เลยยืดยาวออกไปบางวันน่ะเนาะขนาดขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นเริ่มชินกับปุ่มแล้วก็ยังลืม เวลาจะลงแต่ละทีก็เอาแล้ว อยู่ไหนจ๊ะเธอ เธอแสดงตัวออกมา <laughs> หาไม่เจอว้ายไอ้อันปุ่มพวกนี้ก็คือกัน ปกติขึ้นเวทีเราจะกลับหน้ากลับหลังได้ใช่ไหมกล้อง งง อันไหนเนาะกล้องหลัง อันไหนเนาะกล้องหน้า ไปกดดูอันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีลำโพงว่าซันเดจะไปกดซะแล้ว ก็เลยบอกว่าอย่ากดสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าขึ้นได้แล้วไม่ต้องกดปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> อ้าวเวลามาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวป้ายาจะไปให้หัวอาหารไม่ได้ให้แล้วเดี๋ยว ให้ที่หลังดีกว่า เดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงนะจ๊ะค่ะเลาะป้ายาไม่ขึ้นนานเนาะ สงสารคนที่เขาไปย้อนหลังบางคนเขาไปย้อนหลังก็โอ้โห มันจะนานเกินนะ พอกินสับปะรดไปเริ่มมีอาการแล้วจะไปห้องน้ำ <laughs> จะกลับบ้านแล้วจะกลับไปห้องน้ำแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณอะไรล่ะ อ่ะลืมไปแล้วเห็นไหม แล้วก่อนคุณชัดชัยกับ น้องขาเลาะคนสวย ขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงเด้อขอบคุณลมบนด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณมากจ้าเดี๋ยวป้ายาลงนะจ๊ะ ขอบคุณขาเลาะคนสวยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะเอาแค่นี้ก็พอขอบคุณคุณชัยชัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วจ้ะไปแล้วหลายรอบเลยเด่นป้ายาเป็นคนที่ชอบวกไปวนมาอย่างนี้แหละ ตามกันไปนะเดี๋ยวตามไปหาทีหลัง <laughs>